สำหรับผู้ประกอบการนะครับในการเตรียมอาหารเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ยุ่งยาก อย่างเช่นน้ำมะขามเปียกนะครับโดยที่ถ้าเราจะเตรียมเองอย่างแรกเราก็ต้องเอาตัวมะขามเปียกเนี่ยมาแช่น้ำอุ่นก่อนนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าเป็นตัวมะขามเปียกสดนะครับรสชาติไม่คงที่แล้วก็แต่ละหน้าแต่ละฤดูเนี่ยมันทำให้ได้เนื้อมะขามเปียกแล้วก็ตัวน้ำมะขามเปียกนะครับไม่เท่ากัน โดยที่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปไอเทมลับฉบับโปรวันนี้ขอแนะนำน้องใหม่น้องพรน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับเรามีด้วยกันทั้งหมดสองขนาดใช้งานง่ายมากๆเพียงแค่เขย่าเปิดฝาแล้วก็เทสามารถใช้ได้เลยนะครับน้องพรน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับเหมาะสำหรับเมนูที่ใช้ระยะเวลาในการเคี่ยวนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซอสไข่ลูกเขยหรือว่าตัวแกงส้มนะครับผมโดยตัวน้องพรน้ำมะขามเปียกนะครับจะได้รสชาติที่เปรี้ยวหวานกลมกล่อมทำให้เมนูของท่านเนี่ยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเมนูแรกก็คือแกงส้มมะละกอพริกแกงกับน้ำเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะทำการปรุงรสแล้วเราจะขาดความเข้มข้นจากตัวน้ำมะขามเปียกไม่ได้นะครับผม วิธีการทำซอสไข่ลูกเขยนะครับผมอันดับแรกผมก็จะใส่ตัวน้ำปลานะครับใส่ตัวน้ำตาลปี๊บใส่น้ำเปล่าครับแล้วก็ผมจะคนให้ทั้งสามอย่างนี้นะครับเข้ากันก่อนต่อไปผมก็จะใส่นี่เลยครับน้ำมะขามเปียกเข้มข้นของน้องพรนะครับ และนี่นะครับก็คือตัวช่วยดีๆสำหรับผู้ประกอบการที่ทำให้ประหยัดเวลาในการเตรียมและยังเสิร์ฟอาหารได้ไวขึ้นอีกทั้งยังใช้งานง่ายนะครับหาซื้อได้ที่ makro ทุกสาขาเลยนะครับ